เดินนาทีครึ่ง นาทีครึ่งผ่าน เอาไว้รอบสอง
เนี่ยก็นี่มันยังอยู่ที่อยู่โม่ไปโม่มา
เหนื่อยเหรอ
ก็เหนื่อยไป
สู้ๆลูกเอ้ย
ไม่ได้ เนี่ยเพิ่มแล้วนอกรอบ
นี่ไงที่หนึ่งมาแล้ว อันนี้ต้องให้เขาเลยเนาะ
เอ็ม3 นาทีครึ่งแล้ว อัดได้แล้ว เพิ่มหน่อย เพิ่มหน่อยอัดไปยาวๆ เฮ้ย ใช่ปะล่ะ รอบไปวันสี่วะ รอบไป
รุ่นพี่ ผ่านด้วยป่ะลูก
ครับ
โอ้เก่งมาก
ตื่นตั้งตี 4หุ่นเบิ่งนาฬิกาผิดเนาะ ได้วะ วันยังพอตะวันพันมือ
เวลาเท่าไหร่ลูก
4 นาที 42
เวลาเท่าไหร่
4 นาที42ครับจำ
12โอเกอร์
ไอ้สุดท้ายอยู่ประมาณ4 นาที
43 วิ
เขาให้4 นาที45 วะ
45
อะไรครับ
เขาให้4 นาที 45
ครับแมนสุดๆเพื่อ55ครับ
โอ้เผื่ออยู่เนาะให้อยู่
ว่าสิแท่งเขามันบัง มันจะแท่งเราไปเก็บแท่งกับของไว้ว่าหาอัดมา สิไปอัดแมงช็อต
สุดชีวิตเลยเนาะเขาให้สองรอบบ่ลูกบอก
สองรอบครึ่งครับ อ้อมนี่ปุ๊บรอบแรกแล้วก็อ้อมนี่รอบนึงแล้วกัน
จุดนี้เนาะ
มาครึ่งหนึ่งรอบนึงครับ แม่น ยินว่า3 4ไอ้นั่นว่าคะแนน8กว่าตก
เอาซาเล้งไปเก็บเลยเนาะ
จริงไม่อย่างนะอย่างนั้น
ไม่ไหวไง ที่หนึ่งไปแล้วที่หนึ่ง ได้หนึ่งรอบแล้ว น้องคนนี้แซงแล้ว
9 12 3 14 แถว 14 คูณ 3มาเป็น
ไอ้ที่หนึ่งอะที่สามแล้วนี่ลูก นั่นเขาแซงแล้วนี่เนาะแถวเนาะไปทีแรกอะเนาะ
ผ่านแล้ว
เร็ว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 
ใช่ เหนื่อยมาก เก่ง
กี่โมงจริง
28
รอบมา
แล้วส้มกิน ทำอะไร
เร็ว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  เร็วเร็วลูกเอ้ย
ว่าไม่เรียนเสมอ เดี๋ยวใจนี่ละ
สีม่วงเตรียมตัว
ก็เหนื่อยอยู่ไง ถูกไหม อ๋อ
อ๋อสีดำนี่ถือเอกสารมาให้ใช่ไหม
เป้งเลย
แผนกเก็บนี่ขับซาเล้งไปเก็บแล้วเนาะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆเนี่ย เอาไปเยวเนาะ ไปสีม่วงสตาร์ท
สตาร์ทแรกๆไม่ต้องฟ้าว ย่านสะดุดขาเดียวล้ม
อืม แม่
คนไปเจ้า
อืม
เจ้าแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยอายอันเจ้ากับหมู่นั่นแหละได้ลอยๆมาเลยเลยเนาะอืม
เป็นที่หลง
อืม
ไปเรื่อยๆ
อืม
เขาเปลี่ยนเพลง เอาละตื่นเต้นละที่นี่
สู้ๆมากเอ้ย
ตื่นเต้นแล้วที่นี่ใกล้แล้ว ขนลุกอ่ะ
โอ้ ชัยโยชัยโย ทันแล้วขอบคุณ มาร์คทีมสีแดงจ้า มาร์คทีมสีแดง ใจช่วยนะมาร์คด้วย
ยังเป็นตะกี้
เนี่ย19 นี่ 19 นี่เป็น อ้วน เนี่ย19 กับ 18